คุณดาฟบูมก็ปล่อยรูป spoil ตอนที่หกสิบมาแล้วนะ เราไปดูที่อินสตาแกรมของดาฟักบูมได้เลยนะครับ จะเป็นรูป G-Man นะ ก็เขาน่าจะสื่อว่า G-Man น่าจะกลับมาสู้รบอีกครั้งนะครับ นี่ฮะเป็นรูป G-Man แล้วก็จะเป็นเหมือนกับเข็มขัดอะไรสักอย่างนะอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ปืนนะครับปืนตรงนี้นี่ปืน แล้วก็เป็น jetpack ข้างหลัง แล้วก็เป็นรูปอะไรบ้างๆนะครับผมซึ่งเขาก็ไม่ได้บอกอะไรเพิ่มเติมนะว่าจะมาวันไหนนะ แต่ให้รู้ๆแล้วเนี่ยน่าจะมาวันเสาร์นะครับผม แต่ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะ อืม New Summer over อ่า Skibidi Toilet จะ
เมื่อเช้าเนี่ย
เป็นกายนะ
เพื่อนเนอร์เหรอบอก
อืมเออเออนะ
คือเพื่อนเนอร์กับแฟนอ่ะ บอกว่า
นะ
ยายมาเหรอ
เพื่อนน่ะไม่ได้บอกแต่แฟนน่ะบอก อืมนะครับผม ซึ่งถ้าเราได้ออกไปดูนะผมที่ของดับบูมนะ เป็นรูปเดียวกันเลยนะ นี่ อันนี้ ก็เป็นรูปตอนที่ห้าสิบเก้านะครับเป็นการ spoil ห้าเก้านะครับผม อันนี้ก็ไม่ได้บอกอะไรนะครับ อืม นะ ก็ผมก็ไม่รู้นะว่าคุณแจสกุลนั้นเขาจะทำยังไงต่อไป แล้วตอนที่หกสิบไททันทีวีแมนนั้นจะมาหรือเปล่า ก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีนะว่าตอนที่หกสิบนั้นไททันทีวีแมนจะมาไหมนะครับผม อืม ถ้ามาก็อาจจะแบบอัปเกรดมาดีๆแบบอัปเกรดมาเก่งๆเลยก็ได้นะครับก็แล้วแต่คุณดาสกูนะ เออ ก็เอาละครับ ก็แค่นี้นะสำหรับวันนี้แล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมวันนี้บ๊ายบายครับ